วันนี้ค่ะหนูก็จะมาชมที่ดินนะคะที่เป็นที่ไร่นะคะ แปลงนี้ค่ะก็จะเป็นแปลงใหญ่นะคะ แปลงนี้นะคะเจ้าของนะคะไม่ได้เข้ามาทำประโยชน์นะคะ ก็เลยจะมีพวกไม้ยืนต้นนะคะ ขึ้นมาเต็มพื้นที่เลยนะคะ ก็จะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองนาหมู่ที่เก้าตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ สิบหก ไร่ สามงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับน้องเนยค่ะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้ค่ะหนูก็จะมาชมที่ดินนะคะ ที่เป็นที่ไร่นะคะ แปลงนี้ค่ะก็จะเป็นแปลงใหญ่นะคะ แปลงนี้นะคะเจ้าของนะคะไม่ได้เข้ามาทำประโยชน์นะคะ ก็เลยจะมีพวกไม้ยืนต้นนะคะ ขึ้นมาเต็มพื้นที่เลยนะคะ แปลงนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองนาหมู่ที่เก้าตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ สิบหก ไร่ สามงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวาค่ะ แปลงนี้นะคะเจ้าของนะคะก็ได้ทำการมา ล้อมรั้วแล้วนะคะ ก็จะเป็นรั้วลวดหนามนะคะ แปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ โฉนดสองใบติดกันนะคะ เจ้าของนะคะต้องการขายพร้อมกันทั้งสองใบเลยนะคะ เนื้อที่รวมทั้งสองแปลงเลยนะคะ ก็จะเป็น สิบหก ไร่ สามงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวาค่ะ เจ้าของนะคะเสนอขายยกแปลงค่ะไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ปัจจุบันแปลงนี้นะคะ เจ้าของก็ได้มาทำการล้อมรั้วนะคะ เป็นรั้วลวดหนามไว้ให้ รอบแปลงเลยนะคะ แปลงนี้ หากท่านใดนะคะสนใจแปลงนี้นะคะ ก็คือ สามารถเข้ามาทำการเคลียร์ลิงนะคะ แล้วก็จะมาเปิดกิจการหรือจะสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ หรือจะมาจัดล็อกแบ่งขายนะคะ แปลงนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ แปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากตัวไฟฟ้าประปาประมาณ สี่ร้อย เมตร มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายนะคะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางนะคะ หมายเลข สองศูนย์หกเจ็ด นะคะ มาแค่ สี่ กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวถนนลาดยางนะคะ ทางหลวงแผ่นดินนะคะ หมายเลขสอง หรือถนนมิตรภาพนะคะ ห่างมาแค่ สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ถนนหน้าแปลงนะคะ ก็จะเป็นถนนหินคลุก มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรค่ะ หน้าแปลงนะคะ ที่อยู่ติดกับถนนหินคลุก จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ยาวลึกหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบหก เมตรค่ะ แปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ห่างจากตัว องค์การบริหารส่วนตำบลพลสงครามนะคะ มาประมาณแค่ สี่ กิโลเมตร แล้วก็จะอยู่ห่างจากตัว ที่ว่าการอำเภอโนนสูงนะคะ สถานที่สำคัญสำคัญของตัวอำเภอโนนสูงนะคะ มาประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองนครราชสีมานะคะ มาประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ หากท่านใดนะคะ เดินทางมาจากตัวกรุงเทพมหานครนะคะ แปลงนี้แปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แปลงนี้ก็จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมตร ไม่มีประวัติน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ โอเคเดี๋ยวก็จะขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองนาหมู่ที่ เก้า ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงสองใบติดกันนะคะ เจ้าของต้องการขายทั้งหมด สอง ใบเลย เนื้อที่รวมทั้งสองแปลงนะคะ จะอยู่ที่ สิบหก ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบสอง ตารางวาค่ะ เสนอขายยกแปลงนะคะ ไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้น หากท่านใดนะคะสนใจสามารถเดินทางมาชมที่นี่ได้ด้วยตนเองนะคะ ทางเราก็ได้ได้พิกัดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือโทรมาสอบถามนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ค่ะ หรือจะเพื่อเพื่อนอะไรนะคะได้ที่ ไอ ดี แอท พี เอ เค เอ็น เก้า เก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ